เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับพี่เอวาแล้วนะคะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะตัวจริงเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสอนพูดภาษากะเหรี่ยงค่ะ
ได้เลย
พี่เคยฟังแล้วยังคะ
พี่พูดได้แบบมิงกะลาบา
โอ้ดันนี่พม่าอ่ะ
อ๋ออันนั้นภาษาพม่า
อ๋อเหรออ๋อได้ได้ได้พี่พูดไม่ได้
ใช่ใช่ ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงนี่แบบว่าสวัสดีตอนเช้านะคะกอนเลย
เลิกเง่
กอนเลย
ก็เลิกเง่
เออกอนเลย
ก็เลิกเง
ใช่ใช่
่
เนี่ยเขาพูดสอนด่าสอนอะไรมันเป็นคำหยาบใส่ไม่ดีไปเพราะฉะนั้นเราเลิกคบ
ไม่ได้อยาก
เอ้ยเนียนนะเนียนนะ
ไม่ใช่อ่ะนี่ พี่ว่าต้องฟังค่ะ
เลิกคบ เอวาเลิกคบ
Smile Today.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้นะคะวันนี้พี่เอวานะคะเขาก็ได้มาเยี่ยมเยียน
เอวาน่ารักไหมคะ
<laughs> นี่ค่ะพี่เอวานะคะ <laughs> เราก็จะแบบพี่เอวาเขาเคยฟังภาษากะเหรี่ยงไหมคะ
เคยค่ะ เอวาเคยฟังค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ อย่างเช่น จะด่าผัว ว่าไงนะ เช่นจะด่าผัวก็คืออย่าว่าปื้อ
เออ
อะไรอ่ะนู่นเอวาตัวจริง
เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะเอ้ยไม่ได้นะเอ้ยอย่า นู่นพี่เอวาตัวจริงค่ะ
นู่นค่ะเอวา
อันนี้เอวา
เอวาลงเกลือค่ะเนี้ยเอวา
อันนี้ ภรรยาเสียภรรยาพี่แจ็คนะคะวันนี้ใครไม่รู้จักก็กด dislike เลยนะ
ไม่ใช่ค่ะเราเลิกกันแล้ว
อ๋อสด
ไม่โสดค่ะเป็นเมียของลุง
อ๋อเป็นเมียของลุง
ใช่
ลุงผมดำนะ
ใช่ค่ะ อ้าวผมงอก
อ๋อผมมัว
เขาโดนผึ้งต่อยแล้วเขาแพ้ค่ะ
นะ จริงเหรอคะ
หัวเลยขาว
โอ้กี่ตัว
โอ้โดนเป็นร้อยเลย
เดี๋ยวพี่เอวาตัวจริงอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมานี่เอาแบบพี่เขาเคยฟังกะเหรี่ยงไหมคะ
ไม่
ยังไม่เคยใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้จะสอนพี่เขาดูค่ะเดี๋ยวรอดูพี่เขาดูงูเสร็จก่อนนะคะนี่แบบคนไม่เคยเห็นงู
เกี่ยวหางมัน
พี่เคยเห็นไหมคะ
เคยค่ะ
เคยแล้วใช่ไหมคะโอ้สุดยอด
งูใน งองูในกรุงเกง
ต้อง นู่นจิปปี้ลูกสีเขียว
ใช่พี่เห็นงูเขียวอยู่ในกางเกงคนนี้
อันนั้น งูเขียวเขียวแป๊ดแป๊ด
ใช่งูเขียวหัว หั
นั่น หัวท่อนนี้
งูเขียวอยู่ในกางเกงอ่ะพี่เห็นทุกวันเลยดูดิ
ใช่ไหม หัวท่อนนี้นะ ไปแล้วไปแล้วงูว่ายน้ำงู
หางนี้เลยหางนี้เลย
เนี่ย ว่ายน้ำไปแล้วนะโอ้
นี่จะ
มีกัน
ไปอย่าบอกนะว่าจะไปแย่งู
ไม่ได้นะเดี๋ยวเรารอเจอพี่เอวากันเลยนะเดี๋ยวสอนภาษากะเหรี่ยงพี่เอวากัน
แมน
บอ
แมนแมนอีหลี
ไม่ใช่ อย่าหวับเลย
อย่าว่าปลื้อ
ด่าเอาชื่อด้วยค่ะ
อย่าว่าปลื้อแจ็ค
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับพี่เอวาแล้วนะคะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะตัวจริงเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสอนพูดภาษากะเหรี่ยงค่ะ
ได้เลย
พี่เคยฟังแล้วยังคะ
พี่พูดได้แบบมิงกะลาบา
โอ้ดันนี่พม่าอ่ะ
อ๋ออันนั้นภาษาพม่า
อ๋อเหรออ๋อได้ได้ได้พี่พูดไม่ได้
ใช่ใช่ ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงนี่แบบว่าสวัสดีตอนเช้านะคะกอนเลย
เอาอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
กอเลย
ลอเลกี
กอ
กอ
เล
เล
เร
เล
เร
เก หล่อเลยเก๋
เออเริ่มเป็นเพื่อนจะเลย
กอ
อมูโชเปอร์ไหมอ่ะ
กอ กอ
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 เล
เล
เง
เย่
ใช่เหรอ
ก็เลเย่
กอละเล
ก็เลเย่
เออกอละเล
ก็เลเย่
ใช่ใช่ แล้วนี่
แล้วอะไรอีกคะ
เป็นสวัสดีตอนเช้าค่ะนี่
สวัสดีตอนเช้า
ใช่ค่ะแล้วก็สวัสดีตอนเที่ยงนะคะนี่เลย
นี่เลย
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
นี่เลย
เก่งจังเลยอ่ะ
พ่อมึงตายลึกขนาดนี้เหรอ ไอ้เหี้ย
ดูดิ
อ้วนตายจะไม่เปียก
แย่มากไปแกล้งงูนะไม่ดีเลยค่ะน้องต้องทำตาม
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเนี่ย แบบเป็นแบบนี้แล้วยังจะแบบ
ก็เลยเก นี่เลย
ก่อนเลย
ก็เลยเก
สวัส ใช่ค่ะ
นี่เลยเกแล้วตอนเย็นนะ
ก่อนเลย ตอนเย็นนะคะก็ฮาเลย
ฮาเลยเก
ใช่ค่ะ
ฮา
เล
เล เก
ใช่ค่ะมันจะเปลี่ยนแค่ตัวข้างหน้า
อ๋อก็เลยเกนี่เลยเกฮาเลยเก
ใช่ค่ะ ไปพูดกับพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
ว่าไง ไอ้กล้องอ่ะ
นี่พี่แจ๊ค
ไอ้กล้อง
สวัสดีตอนเช้า
ก็เลยเก
สวัสดีตอนเที่ยง
นี่เลยเก
สวัสดีตอนเย็น
ฮาเลยเก ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
คนนี้ไม่ผ่าน
sample พี่แจ็ค sample
ก็เลยเกนี่เลยเก
ไม่ผ่าน
ฮาเลยเก
ฟังเขาหน่อยเอาลูกเกลูกเกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
สวัสดีตอนเช้า
ก็เลยเก
สวัสดีตอนเย็น
ฮาเลยเก
พี่ดูเพื่อนผม
นี่
ดู
ดูนี่
สวัสดีตอนเช้า
เอสเค
ตอนเย็น
สมาดี
จะไปเที่ยวแล้ว
เอ็กกีคามา
แต่อยากกินข้าวอยู่
สปอร์ตตา
นี่
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ขับรถมอไซค์ไปกินข้าวที่ตลาดซื้อของซื้อขนมครกซื้อกับข้าวข้าวแกงมาฝากแม่
เอสดีกิมิตา
เฮ้ยสั้นๆเลย
ความหมายมันเยอะ
เอสติกเมกา
ถ้าบอกว่าวันนี้เดินป่ากับพี่แจ๊คกับเพื่อนมากมายกับพี่โทนี่กับน้องดอมกับพี่มูกับทุกคนเลยแล้วก็พี่แจ๊คไปเล่นกับงูแล้วงูกับตกลงมาแล้วก็งูเป็นงูเจ้าที่ด้วยแล้วก็เดินไปไกลมากแล้วพี่แจ๊คก็หลอกให้อ้อมขึ้นมาเพราะว่าจริงๆมันมีทาง
เดี๋ยว
หลอกให้อ้อมเขาพูดยังไง
สรุปหมดเลย ทุกอย่างสรุปในคลิปกูแล้ว
ภาษาเขมรว่าไง
แล้วสรุปเป็นภาษาเขมร
เฮ้ยเอาสรุปมันเป็น
อันนี้ ขวาปลื้มเนี่ยให้ขวาปลื้ม
ปลาปื้อ
ขวา
ว่า
ขวา
ว่า
บอไปไม้วอแหวน
ว่า
ขวา
ว่า
ปลื้ม พี่แจ๊คมาที่ก่อนค่ะพี่แจ๊ค จ้าจ้า
ว่าปลื้ม
คนบ้า อันนี้หุงข้าวเนี่ย อันนี้หุงข้าว พออ้อมมี
พออาเม
พออ้อมมี
พออ้อมเม
ใช่เหรอ
เกาะเลเกะเฮ้ยพูดได้แล้วว่าเก่งอะ
ใช่เพราะ แบบว่า วันนี้จะหุงข้าวนะคะ
วันนี้จะ
ต้านนีอยากกระเพาะมี
ต้านี
ใช่ค่ะ
อะไรต่อนะคะ
ต้านนี
ต้านี
อยากกระเพาะมี
อยากกระเพาะเม
ใช่อ่ะ
ต้านีอยากกระเพาะเม
ใช่ วันนะ นี่เก่งมากเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวชวนอีกรอบนึง
โอเคโอเคสวัสดี
สวัสดีตอนเช้า
กอเลเก
สวัสดีตอนเที่ยง
นี่เลเก
สวัสดีตอนเย็น
ฮาเลเก
จำได้อ่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวเราแบบไปได้
เลยแล้วก็มีคำว่าพี่แจ็คด้วยบือ
ค่ะ
บาปลือ
แล้วก็หุงข้าวตั้นนี่
ต้านี
อย่าพอมี
อย่าพออะเม
ใจ
ต้านีอย่าพออะเม
ปะ
ต้านีอย่าพออะเม
ของพี่ได้บ้างอะเอาอีกรอบ
ได้
แบบว่าวันนี้หุงข้าว
ต้านีอย่าพออะเม
ใช่แล้วก็นั่งด้วยค่ะนั่งด้วยค่ะนั่ง
สำเนียงอันนี้มาก
เนี่ย
สำเนียงได้ใช่ไหม
แล้วก็ชี้แล้วก็พูดกัน
สำเนียงเกาหลีมากค่ะ
โอเคได้ ต้านีอย่าพออะเม
เดี๋ยว นี่เอาอีกค่ะ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้
กว่า กว่า กว่า
น้องเอวา
ตรงข้างหน้าเลย
อย่าไปฟังพวกนี้เขานิสัยไม่ดีเขาชอบสอนพูดด่าคนอื่น
หรอแต่เขาหน้าตาดูเป็นคนดีนะ
พี่ดีกว่าคนเราดูภายนอกไม่ได้
เออจริงๆหนูกับพี่แจ็คนั่นกว่านะ
คนเราดูภายนอกไม่ได้แล้วเนี่ยเขาพูดสอนด่าสอนอะไรมันเป็นคำหยาบนิสัยไม่ดีไปเพราะฉะนั้นเราเลิกคบ
ไม่ได้อยาก ไม่ใช่อ่ะพี่
เนียนนะเนียนนะ
พี่วาต้องฟังค่ะ
เลิกคบ
เดี๋ยว
เอวาเลิกคบ
พี่
เอวาเลิกคบ
ไม่ค่ะพี่วาต้อง
อย่าไปเล่นกับคนอย่างนี้เอวา
ไม่เราจะสอนให้พี่วาอยู่รอดจริงค่ะเดี๋ยววันนี้
อย่างนี้ป้าป้ามาม่าอากงจะไม่ชอบนะเอวา
ไม่อันนี้นี่พูดภาษาพี่แจ้งได้เลยค่ะอันนี้ภาษาอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ ป้าป้ามาม่าอากงเขาจะไม่ชอบมานี่
อะไร
อ้าว
เจเป็นอะไร
ชิบหาย สวยละ
ตานีอย่าพอเมแต่
นี่
ใช่
ว่าวันนี้กินข้าว
ตอนแรกว่าจะพาลงน้ำบอกเป็นเมนนะฮาเลย สวยละ
จริงค่ะนี่ ถ้ามาในนี้ไม่ต้องลาดลงเอง
นี่อย่า
พูดตรงเลยนะว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ออกกำลังกายของคนป่า เนี่ยเวลาคนป่าเดินมา
รักเหนื่อยไหม
เนี่ย
รักเหนื่อยปะ
มันจะวิ่งฟรีเนี่ยมันจะลักษณะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
พี่แจ๊คเขาลวนลามแฟนพี่แจ๊คแล้วพี่แจ๊คเขาลวนลามแฟนพี่แจ๊คแล้ว
พี่เจ ไม่สนใจมันค่ะพี่เจ
เขาบอกว่าเหนื่อยไหมคะที่รักด้วย
อี อีอี อี
ลุง
โอ้ยดูหน้าพี่น้อง
ทำอะไรอะงอนเหมือนเด็กเลยอะ
โอ้ยร้องไห้เลยพี่แจ๊คใจเสีย
รัก สีเศร้าเหรอ
โอ๊ยลุง ฉันมาทำอะไร
ป่ากันดีกว่า
ไปแล้ว
เสร็จละ
ไม่ผมไม่ชอบอะไรที่มันออกสื่อผมจะไปในป่า
เสร็จละ เสร็จละเสร็จละ เสร็จละไม่เป็นไร
ขออนุญาตอยากผมเสียใจแค่นี้ผมเสียใจพอแล้ว ไปน้อยวา ว่ายน้ำไปก่อนเลยน้อยวา น้อยวา ว่ายน้ำก่อนเลย น้อยวาลุยไหม น้อยวาหันมา ดูหน่อยดิดู พร้อมไหม
แหมเฮียกบก็จังเลยนะมึงเนี่ยนะไอ้สัตว์พอเขาจับมือนิดหน่อยมึงก็เอาใหญ่เลยนะไอ้เฮีย
และที่สำคัญคือเมียกบไม่มาด้วย
แล้วตอนแรกไอ้สัตว์มึงรู้เปล่า กูบอกให้เอาเมียมาด้วยแม่งไม่เอามา
ไหน อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่
นี่แฟนพี่กบเหรอคะโอ้น่ารัก
แล้วแม่งจับมือกันทั้งวันเดินมาแล้วก็จับแขนกัน
ใช่มันไม่ควร
มันไม่ควรนะเว้ย
มันไม่ควรนะกบเข้าใจไหม น้องเขาเสียใจ
มันไม่ได้
คือน้องเขาเสียใจกบ ไม่ใช่
มาค่ะก็อันนี้จะทำอะไรคะ
ไข่เจียวค่ะไข่เจียวไข่มดแดง
อันนี้กองเชียร์ค่ะ
กองเชียร์รอกินค่ะ
ลองกิน อันนี้ก็ไข่นะคะ อ๋อยังไม่รู้เลยจะทำเมนูอะไรอ่ะ
แมน
อันนี้
แมน อีหลีปะ
ตัดเอาใบตองไงเอามาลองอาหาร
เสืออย่างนี้มา กูจานพูดอีสานเฉย
ไม่ได้
นะสิ่งแรกที่เอวาต้องทำนะ
ดูเกียวไม่ได้พูดกับพี่โมเลย อันนี้นะทุกคนเกียวจะสอนพี่เอวาแล้วก็พี่โมพูดภาษากะเหรี่ยงนะคะ
ค่ะ
นี่อันนี้ไข่มดแดงใช่ไหมคะมดแดงนี่เขาจะเรียกว่าเตอร์
เตอร์
เตอร์อันนี้เป็นไข่มดแดงเตอร์ตื้อดิ
เตอร์ตื้อดิ
ตื้อ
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 เตอร์ตื้อดิ
เตอร์ตื้อดิ
ใช่ใช่อ่ะเตอร์
เตอร์ตื้อดิ
ใช่แล้วก็ชอดิไข่ค่ะ
ชอดิ
จอ
กี่ใบดี
กี่ใบดีกี่ใบดีคะ
อ่ะ
สองใบ
สามพอแล้วเลย
อ๋อสามเลยเหรอคะ
มันใส่สามไปแล้วไม่
อ๋อสาม
ประมาณนี้แหละดีกินหลายคน
เอา เยอะๆเลยค่ะเอาหมดเลยก็ได้ค่ะใช่
เอาเยอะๆหมดเลยเนาะ
ใช่เหรอ
ใช่
เพราะว่าถ้าไข่มันเยอะมันไม่อร่อย หมายถึงว่าไข่มันแดงไข่มดแดง
เหรอ
ใส่ไข่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เอาสี่ลูกก็พอแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาติไข่มดแดง
โอ
เอาแต่เนื้อเปลือกไม่เอา
้
วันนี้จะทอด
ใช่เปลือก
ไข่มดแดง
พูดยังไงคะ
ต้านนี่
ต้านหนี
อยากกระเจาะ
อยากกระเจาะ
เตอซื้อดิ
เตอตื้อดิเตอตื้อดิแปลว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ ไข่มดแดง
อ๋อ
วันนี้จะทอดไข่มดแดง
ตั้นอะไรนะตั้นหนี
ต้านนี่
ตั้นหนี
อยากกระเจาะ
อยากกระเจาะ
เตอซื้อดิ
เตอตื้อดิ
พี่หมอ
ฮะ
ตั้นหนีอยากกระเจาะเตอ
ต้านนี่
ตาหนี
ตื้อดิ
ตาหนี
อยากกระเจาะ
อยากกระเจาะ
เตอซื้อดิ
เตอตื้อดิ
ตาตาดิ
อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน
เอ้ย
ตาหนีอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ตั้นหนีอยากกระเจาะเตอตื้อดิ
ตาหนี อยากกระเจาะ
อ่า
ไม่ใช่นะเมื่อกี้พี่เนียนตามไปมาจริงๆแล้วพี่พูดว่าตาหนีจะจอจะจ
อะไร อ๋อ พี่หวานนี่คือถ้าเรียนกะเหรี่ยงนี่เป็นเร็วค่ะ
ตั้นหนี จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะคือ
ตั้นหนีหนักกระเจาะเตอตื้อดิ
อย่า
อย่า
ใช่ค่ะ
อย่า
อย่านี่แปลว่าฉันใช่ค่ะ
กระเจาะฉัน เต้นหนีอย่ากระเจาะเตอตื้อดิ
แต่ ใช่ค่ะพี่โม
เธอนี่ อยากกระเจาะอะไรไม่จำไม่ได้แล้ว พี่โม
อันนี้
จำได้คำเดียวคือ
เอวา
วับอย่าวับเลือ
ปลือปลือ
อะไรเหรอคะ
ลุงมีกล้วยมาฝากอ่ะไปไปสวน
ตะกุยตะ
กุยตะ
ใช่กล้วยค่ะ
ตะกุยตะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
กล้วยป่ากล้วยป่า
โอ้กินได้เลยเหรอคะอันนี้
กิน
อ๋อ อุ้ย
ต้องลองกินดูค่ะ
มันอันเล็กๆอันนี้คือกล้วยอะไรพี่ทำไมมันเล็กดอกบัวเหรอมันคือกล้วยอะไรพันธุ์อะไร
ตานี
ตานี
ยี่กะจ้า
จึกเจาะ
ตาตาดิ
ตาตาดิตานีจะเจาะตาตาดิ
ทุกคนก็เดี๋ยวก็ได้สอนภาษากะเหรี่ยงพี่เอวาไปเยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีตอนเช้า
โอ้หน้าใสอะไรขนาดนี้ตอนเช้า โอ้ยโกหกโอ้ยตอนเช้า ไหนที่นอนไหนที่นอนไหน หน้ายังใสอยู่เลยโอ้
จะพูดคำศัพท์กัน
อ๋อ
อยากดูช่องเจ เกียวก็ได้สอนแบบภาษากะเหรี่ยงพี่เอวาไปเยอะแล้วนะตอนนี้พี่เขาก็เสียแล้วสวัสดีตอนเช้า
ก็เลย
สวัสดีตอนเที่ยง
นี่เลยเก
สวัสดีตอนเย็น
พาเลย
แล้วก็
ให้พูดอะไรนะ
ครับ
พูดอะไรนะ พี่แจ็คแบบปลือ
เอาเน้นๆเลยค่ะปลือ
พี่แจ็คแบบปลือ
ด่าบ้าด่าบ้าเป็นพี่แจ็คเป็นผู้ชายบ้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะพี่แจ็คหล่อ
เขาบอกว่าแปลว่าหล่อมาก
ใช่
ไม่คุณบอกว่าพี่แจ็คเป็นผู้ชายที่บ้า
พี่โมต้องอธิบายแล้ว
คุณบอกว่าพี่แจ็คเป็นผู้ชายที่บ้าใช่ไหมเราฟังรู้เรื่อง
หล่อค่ะ
หล่อ
หล่อ
แปลว่าหล่อมากใช่
เนี่ยถามพี่โม
พี่โมแปลว่าหล่อจริง
อย่าหวับลือ
หล่อหล่อมากมาก
จริงเหรอ
หล่อมากๆแบบหล่อปื้อปื้อปื้อ
หล่อแบบปลา
ใช่ใช่
หล่อแบบปลาปลาย
โอ้จริงเหรอเนี่ย ผมดีใจจังเลยที่เขาบอกว่าผมหล่อ <laughs> ดีใจจัง
ใครรู้ยังไงคอมเมนต์
เขาไม่มาเขาไม่มา
ว่าหล่อไหมเต็ม10ให้เท่าไหร่คนนี้เต็ม100เต็มพันขอถ้าหล่อคนนี้ขอถ้าหล่อที่สุดเอ้ย
0.01
ติดลบ20
เออก็ยังดีกว่าติดลบ 1,000
โอเคค่ะ
ก็ยังโอเค
ค่ะนี่พี่แบบถ้าอยากรู้ภาษากะเหรี่ยงอะไรอีกแชทมาได้เลยนะคะ
ได้
โอเคค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
subscribe แมลงวันแมลงเขาจะบอกแมลงเยอะมาก
มันตามไฟ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Smile Today แล้วก็ช่อง
ซันโปรเอวาค่ะ
เดี๋ยวเก็บแปะให้ข้างล่างนี้นะคะ ต้องให้พี่เขาแปะ
ให้น้องเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ